สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ยายตุ้มทุกคนนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC แม่พรเพชรดีค่ะพี่น้อง <coughs> ห่างหายไป 2-3 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มาทำคลิปให้พี่น้องยายตุ้มได้ฟังได้เบิ่งคลิปนะคะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเบิ่งเสียงนี่ ไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่เล่นงานค่ะ นอนซมอยู่ 4-5 มื้อ พอสิฟื้นกะเสียงบ่มีบาดนี้พี่น้อง มื้อนี้เริ่มมีเสียงแล้วค่ะ ไอค่ะพี่น้อง ไอหลายแล้วก็ไข้น่ะเซาแล้ว ตอนนี้ก็เซาไอแล้วค่ะ เสียงเริ่มมาแล้วพี่น้อง โอ้ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ เฮ็ดยายตุ้มคักขนาดพี่น้อง เอา <coughs> ขอโทษหลายๆ ค่ะ พี่น้องหลายๆ คนก็ดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ สายพันธุ์ใหม่กำลังมานะคะ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะคะ กำลังมา กำลังระบาดนะคะพี่น้อง เอาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ มื้อนี้ก็เริ่มพอมีเสียงแล้วก็คึดฮอดพี่น้อง FC ก็เลยมาเฮ็ดคลิปค่ะ คลิปมื้อนี้ยายตุ้มสิเว้าเรื่องหยัง ยายตุ้มสิเว้าเรื่องอันหมอลำเพชรลำเพลินนี่แหละค่ะพี่น้อง มันมีความประทับใจหลายๆ อย่างในฤดูกาลที่ 3 เนาะ อย่างหนึ่งนะคะ มื้อนี้ คลิปมื้อนี้อย่างหนึ่งสิเว้าก็คือประทับใจในอันเพลงบูชาครูค่ะพี่น้อง เพลงบูชาครู ยายตุ้มก็เลยสิมาเว้าถึงเบื้องหลังนะคะ เว้าถึงเบื้องหลังอันเพลงบูชาครู ซึ่งอันเรื่องอันเบื้องหลังนี่ก็สิยกเครดิตให้อาจารย์ซอ เกษตรวิสัยเนาะ ว่าเพิ่นสิเว้ารายละเอียดเกี่ยวกับเพลงนี้เป็นมาจั่งใดนะคะ ก็อยากให้ฟังอาจารย์ซอ เกษตรวิสัยนะคะ เนาะ ว่าเพิ่นเป็นคนแต่งเพลงนี้เนาะค่ะ เพิ่นสิเว้าได้ละเอียดกว่านะคะ ยายตุ้มก็เป็นผู้ชมผู้เสพทางหน้าจอ ชมแล้วประทับใจ ขนลุกค่ะพี่น้อง มีความแบบว่า หมอลำเพชรลำเพลินฤดูกาลที่ 3 นี่ก็ปัง ปังกว่า 2 ปีที่ผ่านมาหลาย สมความมันครู ว.กวีเพิ่นเว้าอยู่นะคะ แต่ยายตุ้มก็บ่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบกับวงใหญ่ๆ หลายๆ วงเด้อค่ะเด้อ ให้เปรียบเทียบของหมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยแหละค่ะ ในสองฤดูกาลที่ผ่านมากับฤดูกาลที่สาม ก็ให้เทียบแบบนี้นะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ ถ้าไปเทียบกับวงใหญ่ๆ เฮาก็บ่กล้าเทียบเพิ่นดอกค่ะ แต่เฮามาดูพัฒนาการของหมอลำเพชรลำเพลินดีกว่าเนาะ ค่ะ ยายตุ้มก็เลยมีความประทับใจ ก็เลยอยากเอามาให้พี่น้องยายตุ้มฟังอีกเทื่อนึงนะคะ ว่าเบื้องหลังที่มาที่ไปของเพลงบูชาครูนี่เป็นจั่งใดค่ะ ยายตุ้มก็อยากให้ฟังจากเสียงจากอาจารย์ซอนะคะ เพิ่นสิเป็นผู้เว้าได้รายละเอียดกว่านะคะพี่น้องเนาะ เอามาฟังกันค่ะ
นั่นนะครับ เพลงไหว้ครูฟังแล้วม่วนครับ เพลงไหว้ครูนี่ ตอนนั้น โอ้ แต่ว่าเขียนไปนำ น้ำตาไหลไปนำอีหลีเด้อครับ อันนี้บ่ได้เสแสร้งเจ้าของนะครับ บ่ได้เสแสร้งเจ้าของอีหลี คือตอนที่เขียนเพลงบูชาครูเนี่ย เขียนอยู่ห้วยขวาง รัชดา 14 เขียนอยู่ในห้องผู้เดียวล่ะ เขียนไปนำ ไห้ไปนำ ขอพนมมือน้อม ยกใส่พระเศียรศรี ขอเพิ่งบารมี กราบพระคุณเนาะครูท่าน ให้ซอยสู้ซอยค้ำซอยดันให้ดังโด่ง บ่ผิดฮีตผิดองค์ ให้เสียงม่วนก้องฟ้าบัดลูกหลานี่โอลำ และให้สอดแจ้งอีกซ้ำในคนมักในลำเพลิน ลูกอัญเชิญพานกุมกราบวันทาขมาน้อม กราบวันทาพระครูเจ้า น้อมจิตน้อมใจเทิดไว้กราบกราน ทุกคุณครูบาอาจารย์ที่สอนส่งวงเพชรลำเพลิน ได้มีอยู่กินเป็นศิลปินชาวดินชาวเดิน ได้กล่อมแฟนทั่วไทยนานเนิ่น ซาบซึ้งเหลือเกิน น้อมกราบคุณครู ตึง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  พระครูพ่อแม่สอนสั่งเลี้ยงมา พระครูอาจารย์โรงเรียนช่วยสอน พระครูหมอลำ ศาสตร์ศิลป์วาดกลอน พระครูรำฟ้อน ลำแพนลำเพลิน องค์ศาสตร์องค์ศิลป์ละเทพไทยเทวา ฮีตครองยายตาสอนศาสตร์วาดเสริม ทุกศาสตร์ทุกศิลป์ คือครูช่วยเติม ได้สร้างได้เริ่ม วงเพชรลำเพลิน กราบลงบูชาพระครูผู้สอนมา น้อมจิตน้อมใจ ธูปเทียนดอกไม้บูชาให้เพชรลำเพลินเดินหน้า ช่วยค้ำชูอยู่ครูแฟนแฟน แล้วก็มาเข้าอันผู้ไทย โอ้เอ้ยบ่แม่นเข้าไอ้ ลำเพลินผู้เฒ่าก่อน โอ้ยเด้นายพวกข้าน้อยขอขมากราบก่อนพวกข้าน้อยขอขมากราบก่อนจังยกอ้อดอกไม้ไหว้อ้อยอคู่ให้ซอยย้อยเสียงส่งดังไกลให้เป็นเพชรงามใสในการลำมีอ้อไผมาพอให้ซาลือบอกต่อไผมาพอให้ซาลือบอกต่อเพชรลำเพลินนี่ก็ว่าม่วนแท้แดนไทยฟ้อนออกสายแล้วยกมือไหว้ขึ้นฟ้าขอน้อมบูชาพระครูเจ้า แล้วก็มัน หนูบน ลำผู้ไทย โอ้ยนอ ละทาน ผู้ฟังเอ๋ย อันพระคุณครูท่านยกเอาไว้เหนือหัว ไปซ้ายครัวน้อมลำลึกพระคุณท่านสรรสร้างแต่สิ่งดีละนา ท่านเอ๋ยท่านเอ๋ย โอ้ยนอ ละท่านผู้ฟังเอ๋ย ยามมีศรัทธาเอิ้นเพชรลำเพลินสิออกโอถวายโตพระครูแล้วถวายโตพระครูแล้วให้เสียงก้องม่วนยินละนา ท่านเอ๋ย กราบลงบูชาพระครูผู้สอนมา น้อมจิตน้อมใจธูปเทียนดอกไม้บูชาให้เพชรลำเพลินเดินหน้า ช่วยค้ำชูอยู่คู่แฟนแฟน อันนี้ว่าซ้อให้ฟังว่า แต่งอยู่ผู้เดียวในห้องแล้วก็ไห้อยู่ผู้เดียวอีหลีครับ มันแบบ มันมีความ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะปลื้มปิติ ในอารมณ์การเขียนของเจ้าของอันนี้เว้าความจริงเลย จนว่าขนลุกอยู่ผู้เดียวแล้วก็ คล้ายๆครับ มันมีอิหยังมาสถิต อยู่ในใจเฮานะมันมีอิหยังมาสถิตอยู่ใน คือ <coughs> มื้อนั้นครูครอบครูเนาะครอบครูแล้วพอครอบครูแล้วปุ๊บ กลับกรุงเทพไป แล้ววันนี้ ต้องเขียนเพลงบูชาครูให้ได้ นะคล้ายๆกับมันมีหยังมา <laughs> อันนี้บ่ได้เว้าให้พี่น้องอันเชื่อหรือว่าอันทางไสยศาสตร์เด้อครับแต่ว่าคล้ายๆกับมันมีหยังว่ามาดลบันดาลให้เฮาคิด แบบว่า ขอพนมมือน้อมยกใส่เนาะเสียไปเองเรื่อยๆๆๆๆเลย ใช้เวลาเขียนอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งกับอีก30นาทีคือชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งละไปครับเพลงนี้ <coughs> ครับเพลงบูชาครูเนาะอันนี้เว้าเรื่องเขียนเพลงบูชาครูเนาะพี่น้องเนาะ
พนม มือน้อม ยกใส่ และเสียงสี ขอ เพิ่มบารมี กราบพระคุณผู้ท่าน ผิดเหตุผิดองค์ ให้เสียงม่วนก้อง ฟ้า วันลูกหลานโอลำ ละให้ซอดแจ้งอีกซ้ำ ให้คนฟัง ได้ลำเพลิน ลูกอัญเชิญพาทุก กราบวันทาขมาน้อม พระครู เจ้า
น้อมจิตน้อมใจเทิดไว้ พระ คุณครูบาอาจารย์ ของแท้ ตำนาน อยู่ เป็นศิลปินชาว ทั่วไทยนา กะได้ฟังไปจากเสียงของอาจารย์ สว เกษตรวิสัย แล้วก็ตัวอย่างเพลงบูชาครูที่ใช้เปิดวงหมอลำเพชรลำเพลินไปแล้วนะคะ FC ยายตุ้มทุกๆคน ถ้าอยากดูเพลงเต็มโชว์เต็มนะคะพี่น้อง กะไปหาเบิ่งได้ในช่องหมอลำเพชรลำเพลินในช่องหลักนะคะพี่น้องเนาะ ยายตุ้มกะเอาแค่ตัวอย่างมาให้เบิ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ติดตามหมอลำเพชรลำเพลินเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้านะคะ ยายตุ้มสิเอาเพลงอื่นเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ รักใครชอบใครก็เชียร์คนนั้น รักวงไหนก็เชียร์วงนั้นนะคะ พี่น้องเนาะคะ เคารพทุกการตัดสินใจค่ะนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ผ่านพ้นนะคะพี่น้อง ผ่านพ้นอันช่วงวิกฤตไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นี้ไปให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ให้ปลอดภัยนะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะพี่น้อง ชีวิตเฮาก็จะเป็นสุขนะคะ ก่อนจะปิดคลิปก็ยายตุ้มก็ขอเตือนสตินะคะ ขอเตือนสตินะคะพี่น้อง จะรักใครชอบใคร ก็ขอให้เผื่อความรักนั้นไว้ให้แก่ตัวเองบ้างนะคะพี่น้อง เผื่อการอกหัก เผื่อความผิดหวังนะคะพี่น้อง ยายตุ้มฝากไว้เท่านี้แหละค่ะพี่น้อง มักไผแฮง ชอบไผแฮง ให้เขาหมดอกหมดใจนะคะ ผลสุดท้ายถ้าอกหักผิดหวังมากะ ให้ดูแลตัวเองนะคะพี่น้องค่ะ แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ